อีกหนึ่งความสำเร็จของสู่ทุกการสั่งซื้อนะครับนั่นก็คือการได้ขายนมแพะที่นำเข้าและผลิตจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่าปีที่แล้วเราได้สร้างมหกรรมนะครับขายหมดโควต้าเนี่ยนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเวลาที่กำหนดก็คือหมดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมีโควต้า on น้อยลงแต่สนุกทุก on air แน่นอนนะครับเรากำลังพูดถึงนี่ครับนมแพะไวต้าชัวคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นนมของ ดี จี นะครับแต่ตัวนี้ครับต้องบอกว่าเขาก็เอานมแพะนี่แหละนี่ไปดูภาพนะเห็นไหมพอรีดนมออกมาปุ๊บเอาไป dry แห้งแล้วก็ใส่กระป๋องแบบนี้เลยนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าวิธีการกินเนี่ยตักง่ายๆแบบนี้ช้อนที่สี่นะครับช้อนที่ห้านะครับแล้วก็ช้อนที่หกเต็มๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะได้แก้วแบบนี้เลยซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือต้องบอกว่าเป็นการเสริมแคลเซียมด้วยหลายคนก็จะกังวลว่าเอ๊ะพอกินเป็นนมแพะเนี่ยมันจะได้กลิ่นแบบว่าคาวแพะกลิ่นหืนแพะกลิ่นอะไรต่างๆไหมตัวนี้ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเรานะครับมีให้เลือกสองรสชาตินะครับในส่วนของรส original เนี่ยนะครับก็จะมีนิดนึงอันนี้ผมพูดแบบว่าศีลห้าเลยมันจะมีนิดเดียวครับแต่ว่าเป็นเหมือนแบบระดับ chef's table ครับคือเป็นหลายๆดาวเลยคืออร่อยจริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้กินไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ากังวลจริงๆก็มีรสวานิลาครับอร่อยมากเลยวันนี้เปิดโปรโมชั่นเลยถ้าใครจะกินไวต้าชัวร์แล้วเราจะเห็นเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือสองกระป๋องแบบนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเขาก็จะ wrap พลาสติกเอาไว้นะแต่วันนี้ครับใครโทรทันในทีวีครับก็เอากระป๋องที่สามไปฟรีเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทได้สามกระป๋องนะวันนี้นะครับนี่ขอแถมกระเป๋าไวต้าชัวร์ให้ด้วยฟรีอีกหนึ่งใบนะไปจ่ายตลาดกันได้สวยงามแบบนี้เลยครับวันนี้ทั้งหมดนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสามกระป๋องพร้อมกระเป๋าไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมแล้วหยิบมือถือแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ววันนี้ต้องเน้นย้ำว่าเร่งโทรกันนิดนึงนะครับเรามีสิทธิ์ให้แค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะครับที่จะได้กระเป๋าไวต้าชัวร์ไปนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง ดี จี เนี่ยนะครับเขาเคร่งครัดในการออกทีวีของผมมากเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วไปสร้างมหกรรมห้าร้อยสายพันสายไว้แล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าการนำเข้านมแพะนะครับเขาจะมีโควต้าโดยเฉพาะประเทศ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะได้แค่ประเทศละหมื่นตัน สองหมื่น ตันนะครับซึ่งวันนี้ทีวีก็เลยถูกจำกัดแค่ร้อยสิทธิ์แต่ว่าสนุกเพิ่มด้วยกระป๋องที่สามและกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับขอขึ้นภาพโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับสองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่โทรตอนนี้สามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยครับอยู่บ้านเฉยๆเลยนั่งโซฟาดูทีวีสามกระป๋องนี้พร้อมกระเป๋าเนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับซึ่งปกติแล้วจะตกกระป๋องละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับสามกระป๋องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหารสามจะเหลือแค่กระป๋องละห้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นได้กินนมแพะได้เสริมโปรตีนนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับใครมีบัตรใบนี้ครับลดราคาให้อีกครับเหลือ หนึ่งพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับยิงมาให้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้ววันนี้ต้องเน้นย้ำว่าเร่งโทรกันนิดนึงนะครับเรามีสิทธิ์ให้แค่หนึ่งร้อยสายเท่านั้นนะครับที่จะได้กระเป๋าไวต้าชัวร์ไปนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าทาง ดี จี เนี่ยนะครับเขาเคร่งครัดในการออกทีวีของผมมากเลยนะครับเพราะว่าปีที่แล้วไปสร้างมหกรรมห้าร้อยสายพันสายไว้แล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าการนำเข้านมแพะนะครับเขาจะมีโควต้าโดยเฉพาะประเทศ Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะได้แค่ประเทศละหมื่นตัน สองหมื่น ตันนะครับซึ่งวันนี้ทีวีก็เลยถูกจำกัดแค่ร้อยสิทธิ์แต่ว่าสนุกเพิ่มด้วยกระป๋องที่สามและกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับขอขึ้นภาพโปรโมชั่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าถ้าไปซื้อข้างนอกนะครับสองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่โทรตอนนี้สามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมกระเป๋าอีกหนึ่งใบแล้วไม่ต้องออกมาจากบ้านเลยครับอยู่บ้านเฉยๆเลยนั่งโซฟาดูทีวีสามกระป๋องนี้พร้อมกระเป๋าเนี่ยจะไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้รีบโทรมาก่อนเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับซึ่งปกติแล้วจะตกกระป๋องละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทใช่ไหมแต่วันนี้ครับสามกระป๋องเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทหารสามจะเหลือแค่กระป๋องละห้าร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นได้กินนมแพะได้เสริมโปรตีนนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับใครมีบัตรใบนี้ครับลดราคาให้อีกครับเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาก่อนเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับวันนี้ขอบคุณไวต้าชัวร์ด้วยนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปตามคาดเลยนะครับว่าเราเนี่ยอาจจะขายหมดโควต้าในส่วนของประเทศโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อนเวลาด้วยนะครับคือปีที่แล้วทำสถิติไปที่พฤศจิกายนนะตอนนี้เริ่มลดการ on air แล้วเพราะว่าผมเนี่ยก็ขอดีลกระป๋องที่สามทำให้ของมันหมดเร็วขึ้นนั่นเองและนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนเลยแล้วลองไปเช็คราคาก่อนก็ได้นะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับวันนี้สองกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ โทรตอนนี้สามกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อาร์มาโด นะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด